สารคดีสว่างที่กลางใจ ชุด ประเพณีสงกรานต์ โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอน วันสงกรานต์เป็นวันรวมญาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ปัจจุบันนี้นะคะคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี เมื่อปีที่แล้วนะคะช่วงสงกรานต์ท่านป่วยหนักถึงขนาดคุณหมอผู้ดูแลเนี่ยนะคะบอกให้ลูกๆทำใจเนื่องจากโอกาสรอดชีวิตของท่านเนี่ยมีน้อย แต่ก็ปรากฏว่าท่านรอดได้ราวปาฏิหาริย์เพราะว่าลูกๆส่วนใหญ่ช่วยกันอธิษฐานจิตแล้วก็ทำบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเพื่อจะต่อชีวิตให้กับท่าน เมื่อท่านหายนะคะพวกเราก็ดีใจ แต่ว่าพี่สาวคนรองซึ่งไม่ได้ร่วมกิจกรรมใดๆกับพี่น้องเลย กลับเป็นตัวตั้งตัวตีบอกให้คุณแม่นะคะซึ่งอาการเพิ่งจะดีขึ้น ทำพินัยกรรมแบ่งสมบัติ พวกเราทั้งหมดนะคะจึงห้ามพี่สาวไม่ให้ไปรบกวนท่านแต่ว่าพี่สาวคนรองคนนี้ก็โกรธมากแล้วก็พูดจาตัดเป็นตัดตายว่า ต่อไปนี้เธอถือว่าตัวเองเนี่ยไม่มีพี่ไม่มีน้อง แล้วก็หันมาพูดจาข่มขู่คุณแม่ว่า หากคุณแม่แบ่งสมบัติไม่ยุติธรรมเธอจะฟ้องศาลไม่เชื่อก็ลองดู ปีนี้พวกเราไม่แน่ใจว่าพี่สาวคนรองจะมารดน้ำดำหัวคุณแม่หรือไม่ ถ้าเธอมาพวกเราควรจะพูดกับเธอไหมหรือว่าควรจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ดี ประเพณีทำบุญวันสงกรานต์ถือว่าเป็นการรวมญาติพี่น้องนะคะก็จะได้มา รวมตัวกันเพื่อจะแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เป็นเครือญาติหรือว่าเป็นวงศาคณาญาติ ก็จะได้รวมกันนะคะแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว คำว่าร่วมกันหรือว่ารวมกันย่อมหมายความว่าไปด้วยกันทำด้วยกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างทำ ต่อจากนั้นนะคะผู้อยู่ในวัยใกล้เคียงกันก็มารดน้ำเล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนาน เรื่องบาดหมางใดๆที่เกิดขึ้นให้ละลายหายไปพร้อมกับน้ำที่สาดรดกันให้เหลือไว้แต่ความเย็นฉ่ำ เมื่อกายเย็นแล้วนะคะก็ทำใจให้เย็น ให้พูดกันด้วยถ้อยคำหวานหูถูกใจคนฟังค่ะก็ยึดหลักของความถูกต้องแล้วก็ความมีเหตุมีผลเป็นหลักนะคะ ทีนี้พี่สาวคนรองพูดจาไม่ดีกับคุณแม่ก็เป็นหน้าที่ของคุณแม่ค่ะที่จะต้องตักเตือนสั่งสอนเธอ ส่วนพวกเราพี่น้องนะคะให้วางตัวเป็นปกติกับเธอค่ะแล้วก็ปฏิบัติต่อคุณแม่อย่างดีเพื่อเธอจะได้รู้สึกสำนึกถึงการกระทำที่ไม่สมควรของตัวเองนะคะแล้วเธอก็จะเลิกทำไปในที่สุดค่ะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ผลิตสารคดีโดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน สนใจแนะนำรายการได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์